อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SumzGamer กันอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าคราวที่แล้วนะครับเราได้พูดถึงไอเทมสวมใส่ของสาย Attacker กันไปแล้วนะครับ ในวันนี้เรามาดูไอเทมสวมใส่ของสาย Sorcerer กันบ้างดีกว่า เรามาเริ่มที่อาวุธกันก่อนเลยนะครับ ก็ เอส เอส อาร์ Tier หนึ่ง ก็จะเป็น Staff of Hope นะครับ เพิ่ม Attack หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็ เอ โอ อี Damage สองเปอร์เซ็นต์นะครับ ไอเทมชิ้นนี้เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดไอเทมสำหรับคลาส Sorcerer เลยนะครับ เพิ่ม damage รุนแรงมาก เรียกได้ว่าถ้าตีบวกขั้นสูงๆนะครับ ใส่ทีตีหน้าสั่นแน่นอนนะครับผม ส่วน เอส อาร์ Tier หนึ่ง นะครับ ตัวเลือกแรกก็จะเป็น Staff of Celes นะครับ อันนี้ก็จะเหมือนเป็น Staff of Hope ที่downgrade ลงมานะครับ เพิ่ม เอ โอ อี Damage สองเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ต่อมานะครับ เอส อาร์ Tier สอง ก็จะเป็น Spirit Foot กับคูเขาคานนะครับ อันนี้ความสามารถเหมือนกันนะครับ ก็คือ Attack บวกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็เป็นไอเทม basic นะครับ ใช้งานได้ ส่วนไอเทมชิ้นถัดไปก็คือ Lance of Longinus นะครับอ่าไอเทมชิ้นนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ก็คือโจมตีศัตรูเลือดที่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แรงขึ้น สามเปอร์เซ็นต์นะครับไอเทมชิ้นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับการตีบอสเลือดเยอะๆนะครับ เช่นบอสกิลเป็นต้นเนาะอ่ะขยับมาที่ชุดเกราะกันบ้างนะครับ ใน เอส เอส อาร์ Tier หนึ่งเนี่ยก็จะมีไอเทมอยู่ สอง ชิ้น ชิ้นแรกก็คือ Floral Cloak นะครับ เพิ่ม Defense หนึ่งเปอร์เซ็นต์และลดความเสียหายที่ได้รับจากการโจมตีเป้าหมายเดี่ยว สองเปอร์เซ็นต์นะครับผมไอเทมชิ้นนี้เนี่ยผมวงเล็บไว้ว่า Illusion Gear นะครับ ผมจะขออธิบายข้อแตกต่างระหว่างของปกติกับของ Illusion Gear ให้ฟังสักนิดหนึ่งละกันนะครับตัว Illusion Gear เนี่ยมันจะแตกต่างกันตรงที่วิธีการได้มาจะไม่เหมือนพวกอุปกรณ์สวมใส่ทั่วไปเนาะ อุปกรณ์สวมใส่ทั่วไปเนี่ยมันจะมีโอกาส drop จากด่านสำรวจกับในกาชาอาวุธนะครับ แต่ Illusion Gear เนี่ยจะไม่มี drop ในด่านสำรวจกับกาชาอาวุธนะครับผม เราสามารถหาเจ้าพวก Illusion Gear เนี่ยได้จากกาชา พี วี พี กาชาทางเดินมายากับกาชากิลแล้วก็กล่อง guild boss นะครับผม แล้วก็จะมีไอเทมบางชิ้นที่จะอยู่ใน Battle Pass นะครับ ก็สามารถหาได้จาก ห้า ช่องทางหลักตามนี้นะครับผมอ่าส่วนไอเทมชิ้นถัดมานะครับก็จะเป็น Nightmare Robe อ่าไอเทมชิ้นนี้นะครับก็จะเพิ่ม Defense หนึ่งเปอร์เซ็นต์และเมื่อโดนโจมตีเนี่ยจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะฟื้นฟู เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ตาม Max เอช พี ของตัวละครนะครับอ่าเรามาดูที่ เอส เอส อาร์ Tier สอง กันบ้าง ก็จะเป็น Lava Suit นะครับ เพิ่ม Defense หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Effect Resistance สองเปอร์เซ็นต์นะครับ Effect Resistance สองเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็วิธีการทำงานหลักๆของมันก็คือลดโอกาสการทำงานของ Skill Effect ที่ศัตรูโจมตีเข้ามานะครับ เช่นโอกาสติดตายของไซยะ หรือว่าโอกาส stun ของโฮทารุนั่นเอง ขยับกันลงมาที่ เอส อาร์ Tier หนึ่ง นะครับ ก็ ไอเทม basic เลยก็คือ Nun Robe เพิ่ม Max เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์กับ Bone Cloth นะครับ เพิ่ม Damage Resistance Rate สองเปอร์เซ็นต์ส่วน เอส อาร์ Tier สองเนี่ยก็จะเป็น All Weather Suit นะครับ เพิ่ม Defense หนึ่งเปอร์เซ็นต์กับ Wizard Dress Critical Resistance Rate บวก สองเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผม อ่าเรามาต่อที่ในส่วนของรองเท้ากันบ้างนะครับ ใน เอส เอส อาร์ Tier หนึ่ง ก็จะมีอยู่ สอง ชิ้นเช่นเดียวกันนะครับ ชิ้นแรกก็คือ Witch Dance Boot นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Illusion Gear เหมือนกัน เพิ่ม Max เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทุก action ของตัวละครเนี่ยจะมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่จะทำให้ศัตรูหนึ่งตัวติดสถานะ Silent นั่นเอง ไอเทมชิ้นนี้นะครับใช้งานได้ดีมากยิ่งดาวสูงนะครับ ยิ่งโอกาสติดสถานะ Silent เนี่ยเยอะติดใบขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสพลิกเกมจากแพ้เป็นชนะเลยก็ว่าได้นะครับผม ชิ้นต่อมาก็จะเป็น Angel Dance Boot นะครับ เพิ่ม Max เอช พี ให้กับตัวละคร หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทุก action เนี่ยจะสุ่มลด Defense กับศัตรูหนึ่งตัวนะครับผม เป็นเวลา สอง turn effect นี้สามารถซ้อนทับกันได้นะครับอาอาจจะเหมาะกับเวลาสู้กับบอสเป้าเดี่ยว เช่นพวกบอสกิลนะครับ เอาไว้ลด Defense ของบอสไปเรื่อยๆ เนาะ ขยับลงมาที่ tier สองนะครับ ก็จะเป็น Cloud Sock นะครับ อันนี้ก็จะผลลัพธ์ตรงข้ามกับอ่า Angel Dance Boot นะครับ ก็คือจะเพิ่ม Max เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทุก action เนี่ยจะสุ่มเพิ่ม Defense ให้กับตัวละครเพื่อนเรา หนึ่ง ตัวเนาะเป็นเวลา สอง turn effect สามารถซ้อนทับกันได้เช่นเดียวกันนะครับอ่าชิ้นต่อมา Crimson Long Boot นะครับ เพิ่ม Max เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่ม Attack Reduction หนึ่งเปอร์เซ็นต์เจ้าตัว Attack Reduction เนี่ยคือเวลาเราโดนโจมตีนะครับศัตรูที่โจมตีเข้ามาเนี่ยจะถูกลด Attack ก่อนนะครับผม จะลดเฉพาะการโจมตีในครั้งนั้นเท่านั้นนะครับ ใน tier เอส อาร์ tier หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น Victory Cornerstone เมื่อสิ้นสุดการโจมตีนะครับ มีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะเพิ่ม Critical Rate ให้กับตัวละคร สองเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หนึ่ง turn นั่นเอง tier สอง ก็จะเป็นของเพิ่ม Defense ปกตินะครับ Japanese Clock เพิ่มเลือด หนึ่งเปอร์เซ็นต์กับอ่า Warp Long Boot นะครับ เพิ่ม Defense หนึ่งเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ก็เลือกเอานะครับว่าอยากใส่ชิ้นไหน ในส่วนของหมวดสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องประดับนั่นเอง ในส่วนของ เอส เอส อาร์ Tier หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น Morpho Belt นะครับ ก็จะเพิ่ม Attack หนึ่งเปอร์เซ็นต์และเพิ่ม Armor Pen ห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อโจมตีศัตรู Class Guardian นะครับ Armor Pen เนี่ยก็จะเป็นการลด Defense ของศัตรูเมื่อเราโจมตีไปนะครับ จะลดเฉพาะการโจมตีในครั้งนั้นเท่านั้นนะครับผม คลาส Sorcerer เนี่ยเป็นคลาสที่ชนะทางสาย Guardian อยู่แล้วนะครับ ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยยิ่งจะทำให้ตัว Sorcerer เนี่ยตีพวกสาย Guardian แรงขึ้นเข้าไปอีกนะครับผมเหมาะมากๆเลย ส่วนไอเทมชิ้นถัดมาก็คือ Fairy Shawl นะครับ ชิ้นนี้ก็จะเป็น Illusion Gear เหมือนกัน เพิ่ม Attack หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็เมื่อกำจัดศัตรูได้เนี่ยจะเพิ่มค่า Critical Rate สองเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง turn ค่อนข้างใช้งานได้ดีนะครับ ขยับกันลงมาที่ tier สองนะครับ ก็จะเป็น Phoenix Eye Glasses นะครับ เพิ่ม Max เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มโอกาสใช้งาน Special Skill หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ Special Skill คืออะไรก็คือพวกไอ้ skill skill สองนะครับ ที่มีโอกาส สิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยในการติดนะครับผมก็ไอเทมชิ้นนี้ก็จะเพิ่มโอกาสการทำงานของสกิลพวกนี้มากขึ้นเนาะก็จะเหมาะกับพวกตัวละครอย่างเฟย่านะครับที่มีสกิลสองเป็นสกิลตีหมู่นะครับสกิลนี้ก็ไอเทมชิ้นนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับ ลดลงมาที่ เอส อาร์ Tier หนึ่ง ก็จะเป็นไอเทมจากซีรีส์คราวที่แล้วเนาะ Sincere Prayer กับ Knowledge Band นะครับก็ง่ายๆก็เพิ่ม crit rate crit power นะครับผมอยาก crit แรง crit บ่อยก็ใส่ สอง ชิ้นนี้นะครับ เลือกเอาว่าอยากได้ชิ้นไหน ส่วน tier สอง ถัดลงมาก็จะเป็น Party Mask นะครับ เพิ่ม Attack หนึ่งเปอร์เซ็นต์กับอีกอันหนึ่งก็จะเป็น Blessing of Sand นะครับ เพิ่มโอกาสใช้ Special Skill หนึ่งเปอร์เซ็นต์นั่นเอง อันนี้ก็เลือกเอานะครับว่าอยากได้ไอเทมแบบไหนเอามาใช้งานนะครับอ่าและนั่นก็เป็นไอเทมทั้งหมดที่ผมแนะนำสำหรับคลาส Sorcerer นะครับผมอ่าทุกท่านมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับสำหรับคลาสต่อไปที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยก็จะเป็นคลาส Spell นะครับไอเทมของคลาส Spell กับ Sorcerer จะค่อนข้างคล้ายกันอยู่นะครับ แต่อาจจะมีแตกต่างกันอยู่บ้างเล็กน้อย จะแตกต่างกันขนาดไหนก็รอติดตามชมกันนะครับ และที่สำคัญนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เอาละครับ วันนี้ผม SumzGamer ขอลาทุกท่านไปก่อน เราเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ